สวัสดีค่ะ เอฟซี โอ้ย เอาหน่อ เอาหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ หาเห็ด เห็ดโคนนะ ในสวนเมื่อกี้ ลูกหาได้เยอะอยู่เนาะ แถวๆ นี้มันมีเห็ดไหม มีเห็ดไหม สวนใกล้บ้านนี่นะคะ เอฟซี นะคะ เลยมาใกล้ๆ นี่หน่อย เดี๋ยวจะต้มหน่อ ป่าใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไกลนะคะ ดูมันออกไหมนะ สมัยก่อนเราหาเห็ดนะคะ มีเห็ดน้ำแป้ง เห็ดอะไร นี่ก็ถางดีนะคะ ถางดี มีเห็ดไหมเอ่ย ตกใจ เห็ด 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 เห็ดโคนออก เห็ดโคนแดง หาแล้ว แล้วก็ลูกหาแล้วก็ เห็ดโคนแดง แต่มันรกเนาะ เขาเพิ่งถาง เพิ่งถาง เพิ่งถาง ที่ของเราก็อยู่ทางโน้น มีเห็ดอันอื่นออกไหม เมื่อก่อน สมัยก่อนมีเห็ดน้ำแป้ง เห็ดน้ำแป้ง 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 สมัยเรายังเป็นเด็ก เราหาเห็ดน้ำแป้ง เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะ ตรงที่มันไม่มีเห็ดมีอะไร หรือว่ามันเพิ่งจะออก ที่ดอยโน่นมีอยู่นะเนาะ อันนี้ใกล้บ้าน ใกล้บ้านเราเนี่ย อ้าว นี่มันแก่แล้วเนี่ย เห็ดโคนเหมือนกัน แต่แก่แล้ว มันยุบแล้ว นี่นะ โอ้ มันยุบแล้วนี่ มันออกหลายอยู่นะ มันยุบแล้วนี่ มันแก่เห็ดอะ โอ้ มันแก่ มันออกหลายวันแล้วเนี่ย ฝนตกหลายวัน โอ้ แก่ไปหมดแล้ว แก่แล้ว เฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วอะ มันแก่ มันแก่ หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ลูกได้เห็ดจัดเยอะนะ หาในสวนบ้านเรา หาในสวน บ้านสวนอุ่นใจ บ้านสวนอุ่นใจ เอาหน่อไม้ หน่อไม้ เอาหน่อนี้อีก อ๋อ ออกหลายหางอยู่ โอ้ย เป็นยุงละ วันนั้นกลางคืนมาดูไม่เห็น นี่ หน่อนะ เห็ดโคน เห็ดโคน ลูกได้เยอะเลยเห็ดโคน วันนั้นอะไรดอกขาวๆ เห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวดูก่อนเห็ดอะไร เป็นเห็ดไหม โอ้ อันนั้นขึ้นสูงแล้ว ปล่อยเขาขึ้นสูง ปล่อยเขาออกก่อน วันหน้าเราได้กินเยอะ มีก่อละ ฮะ ปุ้นเฒ่าของกี่แม่ป้านะ ลูกชาย สะใภ้เล็ก คุณหมอยังไม่กลับ ชะอม ชะอม ชะอมก็เยอะแยะ พอละ ได้เยอะแล้วหน่อ ได้หน่อไม้เยอะแล้วนี่นะจ๊ะ นี่นะคะ หน่อเยอะแล้ว คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ